พอบ้านสร้างเสร็จปุ๊บก็โผล่หัวมาปั๊บ
คนที่คุณกำลังว่าอยู่นั่นพ่อผมนะ
แล้วนี่พวกเธอมาทำไมกันเนี่ย
พอดีพ่อเขาคิดถึงพี่ปีเตอร์
คิดถึงพี่ปีเตอร์หรือว่าคิดถึงเงินอยากได้เงินละสิถึงได้มานี่มาขอเงินพี่ปีเตอร์ไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ คุณคะคุณโทรศัพท์เข้า
ฮัลโหล ถึงไหนแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน เธอพาพ่อเข้ามาก่อนละกัน โอเคโอเค
เดี๋ยว พ่อคุณจะมาเหรอ
อืมใช่
แหมจมูกไวจังเลยนะ พอบ้านสร้างเสร็จปุ๊บก็โผล่หัวมาปั๊บ
นี่คุณ คนที่คุณกำลังว่าอยู่นั่นพ่อผมนะ
ทำไมหรือมันไม่จริง
ป้าดัน เอาเหอะ ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้ว
ข้าวต้มได้แล้วค่ะ ข้าวต้มค่ะคุณผู้หญิง
ร้านเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ร้านเดิมค่ะ น้ำค่ะ
เออคุณกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะผมสั่งจองให้ไม่ทันนะ
ก็มัวแต่ชักช้าไงก็เลยจองไม่ทันรู้ไหมว่ามันเป็นคอลเลกชันที่หายากแค่ไหนอะ
ผมขอโทษนะเอาไว้ที่ครั้งหน้าผมจองให้แล้วกัน
เออคุณผู้ชายคะรับข้าวต้มไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบไปทำงานแล้ว
ค่ะคุณผู้ชาย
คุณถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนนะ
ออมบ้านหลังนี้เปล่า
ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
หลังนี้เหรอออม
ใช่พ่อ
โอ้โหมันหรูหราอลังการมากเลยเนี่ยออม
แหมพ่อ พ่อก็อย่าทำตัวเลิกลากสิ ทำเป็นบ้านนอกเข้ากรุงไปได้ ไปไป
นี่สวยจริง
เดี๋ยวรีบเจอกัน
ไปไปไป เฮ้ย
เอ๊ะใครมา เธอออกไปดูให้ฉันสิ
ค่ะคุณผู้หญิง มาหาใครคะ
ปีเตอร์อยู่ไหม ลุงเป็นพ่อของปีเตอร์
ใช่ใช่ ฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ปีเตอร์
ฮะ พ่อของคุณผู้ชาย ลุง มาทางนี้ เดี๋ยวข้าวของเสียหายหมด
อ๋อ
ใครมาวัน
พี่อา
เออเป็นไงลูก
เออบ้านเธอสิ ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นปาหนันแล้ว
อ๋อ เออ ค่ะ พี่ปานัน
แล้วนี่พวกเธอมาทำไมกันเนี่ย
อ๋อ พอดีพ่อเขาคิดถึงพี่ปีเตอร์
คิดถึงพี่ปีเตอร์หรือว่าคิดถึงเงิน อยากได้เงินละสิ ถึงได้มา
เออปาหนัน กินข้าวอยู่เหรอลูกพ่อซื้อไก่ย่างมาฝากเอาไหม
เก็บไว้กินเองเหอะ พวกบ้านนอก วัน
ค่ะคุณผู้หญิง
เก็บชาม ฉันกินไม่ลงละ เหม็นสาบ
พ่อเอาเยอะไหม
เสียงอะไรวะเนี่ย วัน วัน
อืม อืมแซ่บ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพ่อเอาถ่านอะไรเข้ามา
ไม่รู้มันสวยดี ใส่เลยใส่เลยใส่ยัง
ได้เลยพ่อเสร็จแล้ว
อ่ะเทเลยเทเลย
เทเลยนะพ่อ
อืม
นี่
อืม อืม
สุดยอด
ไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่า
มีอะไรเหรอคะคุณผู้หญิง
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ดังลั่นเลย เธอลงไปดูให้ฉันสิ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย คนจะหลับจะนอน
โอ้โหเอาไก่ไหมลูก
กินก่อนเลยพ่อ
อืม
ทำอะไรกันอ่ะ นี่เอาถาดเสิร์ฟอาหารคุณผู้หญิงมาใส่ส้มตำเนี่ยนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวล้างคืน มากินด้วยกันไหม
ฝีมือหนูออมอ่ะตำอร่อยไม่แพ้ใครเลยนะมาเร็วมา
มา
ไม่ ยังมีหน้ามาชวนกินอีก ไปกินที่อื่นเลยนะ บอกให้ไปไง ไป ไป
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ช่วยไม่ได้ อยากรบกวนคุณผู้หญิงดีนะ คุณผู้หญิงนอนอยู่ รู้บ้างไหม
เธอทำแบบนี้ไม่กลัวตกงานเหรอ ฉันเป็นน้องพี่ปีเตอร์นะ
ไม่กลัวหรอก เพราะฉันเป็นคนของคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไม่ไล่ฉันออกอยู่แล้ว
แล้วเธอทำแบบนี้ป้าหนันรู้เรื่องหรือเปล่า
รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ ก็ฉันเป็นคนสั่งเอง
หนูทำอย่างนี้ทำไมล่ะป้าหนัน
แล้วทำไมจะทำไม่ได้ ก็ในเมื่อบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉันกับพี่ปีเตอร์ นี่ มาขอเงินพี่ปีเตอร์ไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ
พ่อ
เก็บไปสิ หรือว่ายังไม่พอ คนมันนอกอย่างพ่อเนี่ย คงไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกมั้ง
ป้าหนัน
คุณปีเตอร์
เรื่องเมื่อเช้าผมไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับคุณ แต่สิ่งที่คุณกำลังทำกับพ่อผมอยู่มันเกินไป
ฉันเอาเงินให้พ่อคุณ มันผิดตรงไหน
รู้ได้ยังไง ว่าพวกเรามาเพื่อขอเงินพี่ปีเตอร์
ทำเป็นพูด ถ้าไม่ได้มาขอเงิน แล้วจะมาทำไม
ผมโทรตามมาเอง ผมอยากให้คุณพ่อผมได้มาเห็นสิ่งที่ผมสร้าง และคุณรู้ไหม เงินที่ผมเอามาแต่งบ้าน ผมเอามาจากไหน
ถามทำไม ก็เอามาจากเงินเดือนคุณไง
ลำพังเงินเดือนผมอะไม่พอที่จะแต่งบ้านหรอกนะ ผมยืมคุณพ่อมาห้าล้าน
อะอะไรนะ
และกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆของคุณน่ะ มันก็เงินพ่อผมทั้งนั้น คุณยังมาทำกับพ่อผมอย่างนี้อีกเหรอ
พ่อ แล้วพ่อเงินมาจากไหนคะ
พ่อขายที่ได้ แล้วคนบ้านนอกอย่างพ่อก็ไม่ค่อยได้ใช้เงิน พ่อก็เลยให้ปีเตอร์เขายืม
เออ พ่อคะ หนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว หนูเป็นวัวลืมตีนเองค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ วัน
หนูก็ขอโทษค่ะที่ก้าวร้าว
ไม่เป็นไรลูก คนเราผิดพลาดกันได้ เริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่สาย
พี่ปีเตอร์ บ้านสวยจังใครแต่งให้เหรอ
จ้างเขาสิ
พี่เอามานี่เร็ว มาอืม กินส้มตำไหมแล้วหนูตำให้กิน
เอาสิ
กิน ขอแซ่บๆนะ
ได้เลยพี่เอิญ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน